สวัสดีพี่น้องครับ นี่อยู่หน้างานป๋าเหลาครับ
ใกล้แล้ว
ฮะ
ใกล้แล้ว
ใกล้ยัง
ใกล้สิแล้วแล้ว
โอ้ ใกล้สิแล้วแล้ว โอ้ย ว่าแม่นใกล้แล้ว ได้ยินเสียงพลุทางนี้นะ มื้อเช้านี่
เห็นบ่
ฮะ
บอกเอฟซีเลย สงสัยสิรับงานเดียวนี่แหละ ขาย
<laughs> ลาบปาน
ขายว่าซั่น
ลาบปานแมวตัว พ่อใหญ่เหลาว่าขายครับ แมคโครน้อยซั่นดู
ขาย
รับงานเดียวพอ
รับงานเดียวพอ
เอ้า อันนี้เขาให้เฮาต่อลมมาจังซี่ ผมนึกว่าจะตั้งขึ้นมาจังซี่อุดซื่อๆ แหม
อย่าเว้าต่อ มันเว้าเปลี่ยนแปลง เฮาเฮ็ดไปเรื่อย
ทีมงานมาตรฐาน
ก็ตั้งกันมาแล้ว
เออ
เออ มันว่าใกล้ถนนช่วยต่อให้ออกอีกหน่อย นิดๆ หน่อยๆ ว่าซั่น จัดไป
จัดไป ป๋าเหลาจัดให้ตลอด <laughs> บ่เคยขัด อันนี้วางมาเบิดเลยทางใน
โอ้ย
โอ้ ลูกพี่ ลูกพี่ รับ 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 อีกงานเลยเฮา รับเลย รับเลย
ได้ขายแมคโครน้อยงาน
โอ้ย อย่าว่าเลย เอาไปขุดหลุมปลูกกล้วยผมก่อนยัง
จ่ายค่าแรงงานนี่ ว่าสิเป็น 3-4 มื้อ บ่แม่นเด้ มันตกอาทิตย์กว่าบ่แนวนี่
เพิ่นอ่านกินหมูนะ ว่า อุ้ย เฮาขุดจังแต่ก็ 2-3 มื้อ วางท่อมื้อหนึ่งนะ
หมูว่างมาบ่ทันแมคโครกูดอกนี่ เออ กูนี่มันขุดมื้อละกิโลพุ้น
เนี่ย แล้วเว้าจังได๋ไปไปมาว่าสิได้ขายแมคโครจ่ายค่าแรงคนงานบ่นี่
ก็มันโดนเนาะ นั่นเห็นบ่นั่น ตัดแต่หินแต่ปูนอยู่แต่เช้าพุ้น
โอ้ย สิได้ขายแมคโครจ่ายค่าแรงเลย
แล้วงานบอกเอฟซีเลย
ขายเลยมั้
ขายแล้ว แล้วงาน
เอาไปขุดหลุมปลูกกล้วยมันยังก่อนลูกพี่
รับแค่งานเดียวไว้ ยืมเอฟซีเขา เขาซื้อแล้วก็ยืมเขาก่อน
<laughs> ข้อยได้ยินเสียงพลุอยู่เนี่ย มื้อเช้าเรียบร้อยแท้เด้อลูกพี่ข้อยว่า
นี่ก็ดังอยู่ทั้งบ้านมึงพุ้น
โอ้ย ข้างในแล้วเบิดเรียบร้อยแล้วแม่จง โอ้ แน่นอนแต่ว่ามือเดียว มือเดียวคือจวดแต่ว่า เอาไปเบิ่งจักหน่อยครับ โอ้ แล้วเบิดแล้วครับข้างใน แน่นอนแต่ว่า เส้นฝั่งนี้ก็เสร็จแล้ว เหลือแค่ฝั่งนี้ออกไปปากทางแล้วก็เลี้ยวซ้าย โอ้ มื้ออื่นก็แล้วตัวสั่น แหม คือจวดแต่ว่า ไปแล้วว่าสิได้ขายแมคโครแล้วครับ แต่ค่าแรงคนงานว่าซั่น แบบไหนเนาะลูกพี่กู ตอนแรกเพิ่นก็สิอ่านกินหมูนะครับ อ่านกินหมู อุ้ย เฮ็ดยากแท้ อย่างหลายก็อาทิตย์หนึ่งติให้ถิ่มๆ เลยนะ ตอนนี้อาทิตย์หนึ่งแล้วครับ บ่ทันแล้ว <laughs> โอ้ มีอันนี้พร้อมครับ มีวาล์วปิดนำ ทาดีบ่ดอก กาวเพิ่น เดี๋ยวพาไปเบิ่งหม่องคนงานกำลังต่อครับ แล้วแล้วเว้ย ทางนี้ บ่ได้มามื้อหนึ่งครับ เมื่อวาน เมื่อวานบ่ได้มาหนึ่งมื้อ น้ำมันอิหยังวะ สายหยังนี่ล่ะ สายน้ำมัน อ๋อ สายน้ำมันงัวครับ น้ำมันย่อยตกตกตกเลย ท่าหน่อยเพิ่น โอ้ย อย่าว่าขายเถอะเว้ย เฮ็ดบาปแกเว้ย เอาไปขุดหลุมปลูกกล้วยอยู่นาผมก่อนเนาะพี่น้อง ผมอยากปลูกกล้วยคู่สระแหม ท่านพาบ่าวขายเว้ย โอ้ ไปลักขนมห่วงเขามาบ่ ไป เดี๋ยวไปเบิ่งหม่องคนงานกำลังต่อครับ เอ้า คือเฮ็ดแนวนั้นเนาะ ผู้ดำ เฮ็ดแบบนั้นเนาะเจ้า หายใจบ่ค่อยโล่ง เดี๋ยวคือเป็นตาลอยๆ แบบนั้น ลูกพี่ ฮะ
ไปฮอดบ้าน ฮอดหม่องพัก
ผู้ดำ หลบ หลบเพิ่นก่อน
มา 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 เอา เอา ลงเลย เฮ้ย ดิน อุ้ย ตา
ฮะ เอา เจ้าใส่กาวแล้วบ่ทางนี้ ท่าได้ดีเด้อลูกพี่ สุบเลย
เดี๋ยว เดี๋ยว ทุบไปไหน ทุบไปไหน
แหม คนงานเฮาคือมีแต่ผู้ตาลอยๆ เนาะบัดนี้เนาะ ผู้ดำ
ครับผม
เจ้าจำชื่อเจ้าได้บ่นี่
ได้แล้ว หลายป๋องแล้วนี่
เมื่อหลายป๋องแล้ว
เฮ้ย เดี๋ยวมันจะหัว
เอาอีก เอา เฮ้ย ผู้นำทีมงาน โอ้ ผู้นำทีมงานบ่ใกล้กระป๋องกาว ตาบ่ลอยปานใด
บ่ผ่าน
บ่ผ่าน
ใส่ลูกน้องบ่ผ่าน แก้แต่งานเบื่อ
ผีหลอกวะ
บ่มีสองคืนแล้ว
บ่มีผีหลอกสองคืนแล้ว
เดี๋ยวเจอเชแนงคนน่ะ คอนี่
เฮ้ย มีอันเก่าอยู่ติ
นี่อันเก่าเขานี่ นั่นดิ
โอ้
เขาให้ต่อตั้งไว้ให้เขานี่ เฮ้ย ตัวนี้มึงห้ามนอนเด้อ แทงโดขึ้นเลยตัวนี้ ห้ามล้ม สองอันนี่
ตัดเอาโค้งออก โค้งออกมา ต่อสวนลงปุ๊บ
เออ ก็จะได้แล้วเนาะ ก็จึ๊กนิดเดียว
จะสิแหละ มันแคบเนาะ
แม่น พุ่นอันสองอัน สองอันตั้ง
โอ้ย มันลบออกจากมันบ่ได้ มันไหนอยู่
ไอ้ เออ พวกนั้นปะ ว่ามันตัดมาไกลๆ สิ มันนี่โค้งเลยบ่ได้ดอก โค้งบ่ได้ ต้องมาไกล
เออ มันโค้งนะ
บ่ได้ก็ทุบไปเลย เอาเหล็กกันนะ เอาเดี๋ยวมันทุบเอาบ่ได้
มันโค้งบ่ได้ดอก มันจ่อโพดซั่นน่ะ
เจ้าหยัง เจ้าอิหยังตัด มันบ่ทุบเอา
เหล็กแหลมๆ นั่นสับบ่ได้บ่เฮ้ย
บอกวิธีตัดเมื่อวานนะ ให้มันตัดมาพี้ มันไปตัดเราจะหันน้อยๆ
มันเครื่องมันเข้าบ่ได้หรอวะ
สกัด จะเอาสกัดเงาเด้อ สกัดเงาตัวเขาเฮ็ดมาให้ใส่บุญ ที่นี่รถอยู่นี่ดอก เดี๋ยวมันก่อน
เอ้ย เพิ่นไล่ถมมาข้างหนึ่งแล้วตัวนี้ หม่องถมก็ถม
บากมันดูเลย เอาอันนี้บากต้นไม้เบิด
โอ้ย ทุบมาหอดมันหมดเลย พอแล้วเดี๋ยวนี้
บ่ดัน
ลูกพี่ตาลอย เอ้า มีแต่ขี้ดินบัดนี้ โอ้ บาป อย่าว่ากลับไปบ้านจำชื่อเจ้าของบ่ได้เด้อ ผู้ดำเจ้า จำลูกเมียบ่ได้ บ่ไหวเด้ ถ้ายังถ้าเก่าเบิด แล้วงานหนึ่งนี่เสียเลย
ตลอดเวลา
เป่าเข้าไปทางในเลยเนาะ
<laughs> ผู้ดำว่าเบิดหลายกระป๋องแล้วครับ เขาว่าทาดีๆ เด้อ ทาบ่ดีมันหลุดเด้อซั่น
บ่มีหลุด
บ่มีหลุดครับ ผู้ดำรับประกัน เพราะว่าทาเองกับมือ
เดี๋ยวไปโตมันเลย มาหา
เอาได้นะจง เอาไหน เออ คือ เรียบร้อยเลยเมื่อคืนนี้
รับประกัน
รับประกัน
รั่วทุกจุด
เนี่ยมันต้องมีการไอ้ซับ
ปลาเราว่าเทสแล้วซั่น เทสแล้วมะ เอาปากเป่าเอานะ
ปากเป่า
ปากเป่า ฟิวทุกหม่องครับพี่น้อง <laughs> ได้ไหม ขายแมคโครเลยมาเฮา ขายแมคโคร
ขาย ขาย ขาย
ขายแมคโครใส่ค่าแรงลูกน้อง
ค่าแรงลูกน้อง
รวยไปนะ เออ เพราะว่าสิไปขุดปลูกกล้วยข่อยเลยว่าสิขายถิ่ม
บ่ บ่ ขาย ขาย ขายเลย กล้วยเดี๋ยวกูไปขุดให้ดอก
เอาแมคโคร 200 ว่าไปขุดปลูกกล้วยครับ
มันมี ถ้ามันเหลือแมคโครนี่มันต้องได้รับงานอีกเด้นี่ เมียเด้นี่
โอ้ บ่ พุ่น พุ่น พ่อใหญ่อันนั้นเขาติดต่องานไว้แล้ว อยู่หม่องเวียไปเกตทางพุ่นแหม
อยู่อันว่านก่อนนะ
เออ <laughs> เดี๋ยวบอกเขาไปปาเราโทรหาเด้อซั่นตาย ถ้าพุ่นบ่ทันแล้วบัดนี้จิกยองกันอยู่จังได๋บ่ค่อยว่า
งานเฮานี่มันล้นมือเลยนี่
งานล้นมือ
คืนกูเป็นอย่างเงี้ยกูบ่ได้ย่างไปมื้อนี้กูขุดไว้เพราะมื้ออื่นแมคโครจะได้อยู่
เอาไปขุดได้หยังอีก
มันบ่พอ
บ่พออีก
มันบ่เป็นหยังนี่ของเต็งนี่ มีแต่คนเว้ากัน
นี่เดี๋ยวเก็บขึ้นรถผมไป
เออ เก็บขึ้นไป ยูทูบนี่จะมาอะไร
ขุดบ่พอ เดี๋ยวต้องไปขุดให้เขาอีก เฮ้ย เจ้าสิให้ลูกน้องเจ้ามาแบกเอาบ่ พ่อใหญ่เหลา ได้ยินข่าวว่ามื้อเช้านี่ท้องเสียว่าซั่น ได้ยินข่าวว่าท้องเสียครับ ได้ไปหาหมอบ่ว่าซั่น ได้ยินว่าจั่งซั้นนะ กลับมาฮอดแล้วนั่งจ่อคออยู่ว่าซั่น บ่แม่นตัวนี้ บ่ตายง่ายดอกครับ ทนรุ่นนี้ บ่ค้ำดอก ไป สิไปขุดหม่องใดบุครับ จักหน่อยว่าซั่น ไป เอา บ่แม่นทางครับ เนี่ย ไปไหน เซียนรถเกี่ยวครับ เซียนรถเกี่ยวเฮ็ดไว้นี่ล่ะ เซียนรถเกี่ยว ไป เอาซะเสียดเนาะ ไปโลด เออ ไป ไปเลย เออ หมุนมาติ้วๆ แล้ว เอาถมไปนำบ่เดี๋ยวนี้ แบบใด โอ้ย บ่แล้วง่ายดอก ผมจะรถไถนะ โอ้โห โอ้ มือตะเหลา ตะเหลาเถอะอย่างแก ไป โอ้ย งึกงับงึกงับอยู่ เอาผม ครับผม เอา โอเคครับพี่น้อง เดี๋ยวรอติดตามกันคลิปหน้าครับ คลิปนี้บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับ